นารูโตะเริ่มถูกพลังของเก้าหางครอบงำร่างถูกห่อหุ้มด้วยจักระสีแดงกลำกลายเป็นร่างหางเดียวคากาชินึกถึงคำเตือนของจิระยะอาภรณ์ปีศาจจิ้งจอก ถ้าเห็นมันงอกหางที่สองเมื่อไหร่หยุดมันก่อนจะสายเกินไปจิระยะเคยมอบยันผนึกจักระให้คากาชิไว้ใช้ยับยั้งกรณีฉุกเฉินแต่ในตอนนี้จักระเก้าหางเริ่มพลุ่งพล่านจนงอกหางที่สองออกมาร่างเงาของนารูโตะเองถึงกับร้องด้วยความเจ็บร้อนก่อนสลายตัวหายไป คากาชิรีบพุ่งเข้าหาแต่ก็ถูกนารูโตะในร่างสัตว์หางพุ่งใส่แทบไม่ทันตั้งตัวเขาหลบได้แบบเฉียดฉิวแล้วปิดผนึกยันลงบนที่คาดหัวของนารูโตะจักระจิ้งจอกสลายหายไปในพริบตานารูโตะกลับสู่สภาพเดิม ไม่นานนักซากุระและย่าโจตามมาทันบอกข่าวว่าซาโซริถูกจัดการแล้วเดอิดาระที่แอบซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ได้ยินดังนั้นถึงกับสะดุ้งพยายามจะหนีแต่ก็ถูกทีมไก่ปิดทางไว้ทุกด้านเดอิดาระมองเนจิด้วยสายตาสนใจ เนตรสีขาวของเฮียวงะอยากรู้เหมือนกันว่ามันเหนือกว่าเนตรวงแหวนไหมนะแต่ไม่มีเวลาให้พูดมากเขาพุ่งหนีทันทีเทนเทนไกและลีโจมตีพร้อมกันแต่เดอิดาระหลบได้หมด จนกระทั่งเนจิใช้ท่าฝ่ามือว่างแปดทิศอัดใส่จนร่างมันกระเด็นเดอิดาระรอดอย่างหวุดหวิดแล้วรีบวิ่งไปหาซากนกดินระเบิดของตัวเองกัดชิ้นดินเข้าปากแปรเปลี่ยนเป็นดินระเบิดสุดท้ายร่างเริ่มบวมขึ้นอย่างผิดธรรมชาติก่อนจะระเบิดตู้มมหาศาลทีมไกพยายามหลบแต่ไม่ทันโชคดีที่คากาชิทัน ดูดแรงระเบิดทั้งหมดไปอีกมิติแต่พลังนั้นแลกมาด้วยการที่คากาชิทรุดลงหมดแรงในทันที หลังเหตุการณ์สงบเงาพันร่างของนารูโตะก็อุ้มร่างกาอาระกลับมานารูโตะถามซากุระเสียงสั่นว่าช่วยเขาได้ไหมซากุระบอกที ซากุระพยายามรักษาเต็มกำลังแต่สุดท้ายก็ต้องเงยหน้าขึ้นพร้อมน้ำตากาอาระจากไปแล้วจริงๆนารูโตะร้องลั่นด้วยความเสียใจและโทสะทั้งซาสึเกะก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้กาอาระก็เหมือนกันเขาโวยใส่ย่าโจและสึนะด้วยความเจ็บปวดกล่าวหาพวกนั้นว่าเป็นคนเริ่มทั้งหมดที่ผนึกสัตว์หางใส่เด็กคนหนึ่งโดยไม่สนชีวิตหรือความรู้สึกของเขาเลยคำพูดของนารูโตะทำให้หัวใจย่าโจสั่นสะเทือนเพราะเธอคือคนที่ผนึกชูคาคุลงในตัวกาอาระด้วยมือตัวเองเพื่อชดใช้ในสิ่งที่ทำย่าโจตัดสินใจใช้วิชาย้ายชีวิตแลกชีวิตตัวเองเพื่อปลุกกาอาระให้ฟื้นคืนจากความตาย